นี่บาร์บี้บาร์บี้โอเคไปทักทายลูกค้าพี่
Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barasia. Hi Barasia.
ใครบารัสเซีย ใครเป็นคนสอนน้องเขาพูด
บาร์บี้บาร์บี้
ใครสอนน้องเขาพูด
ของยามลูกค้า
เห็นไหมน้องๆน่ารักทุกคนเลย
ทำอะไรได้บ้างอะพี่
แต่ตรงไหนก็ร้อง
จริงปะเนี่ย แต่ตรงไหนก็ร้องแต่หัว เฮ้ยที่แต่หัวก็ร้อง
ใช่
แต่อะไร
เฮ้ยไอ้บอลเปลี่ยนชุดเดี๋ยวพี่ไปเล่นเองไป มึงเล่นนี่จะเหมาะกว่านะ
ไม่ได้
ดูเล่นกักกักไอ้สัตว์ แม่งไม่ได้ดั่งใจเลยแจ๊ด
โอเคผมเล่นกับกั๊กไอ้หนู
มาเฮ้ยอย่า มา แต่ตรงไหนก็ร้องแจ๊ด
ไม่สบายผมเนี่ย
เอ้า
ตาร้อนเผาเลย
เหรออ๋อตารับเป็นไข้
ไม่อีนั่นน่ะตาร้อนเผา